ส่วนข่าวแรกที่ภูมิจะนำมาฝากคุณผู้ชมกันในวันนี้ครับผมเป็นข่าวของพระเอกสุดปัง แล้วก็คุณพ่อสุดหล่ออย่างพี่เวียร์ ศุกลวัฒน์นั่นเองครับผมหลังจากที่ห่างหายไปเลี้ยงลูกสาวน้องวิรินมาพักใหญ่ๆเนี่ยตอนนี้ครับกลับมารับงานในวงการอีกครั้งหนึ่งกับโปรเจกต์ล่าสุดเป็นซีรีส์แนวไซไฟดราม่าเรื่อง Zomvivor มหาลัยคลั่งครับผมเป็นซีรีส์เกี่ยวกับซอมบี้เรื่องแรกของไทยเลยนะ
ชื่อเรื่องเท่มาก ครับ
ซึ่งมีนักแสดงร่วมเพียบเลยครับทั้งพี่เวียร์ ศุกลวัฒน์พี่ป๊อกปิยธิดาคุณอาสุชาวพงษ์วิไลคู่จิ้นสุดฮอตอย่างซีนุนิวเพิ่งบวงสรวงไปเมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมานี่เองครับผมแล้วก็เตรียมเปิดกล้องเดือนนี้เลยครับ
ครับ โอ้โหนานๆเจอนักข่าวทีนะฮะพี่เวียคือทักทายไม่หยุดเลยสดใสมากนะครับผมใครที่ดู IG พี่เวียอยู่ตอนนี้นะก็จะเห็นว่าพี่เวียเขาขึ้นว่าปีนี้เป็นวันพ่อปีแรกของเขา
อุ้ย
happy สดใสและตื่นเต้นมากๆเลยครับผมได้ข่าวว่าเห่อลูกสาวสุดๆเลยนะครับผมแถมความน่ารักของน้องวิรินเนี่ยก็เพิ่มขึ้นเรื่อยๆเดี๋ยวอีกไม่กี่วันจะอายุครบ1 ขวบแล้วนะครับผมพี่เวียพูดถึงลูกสาวทีไรนะ happy ตาเป็นประกายสุดๆเอาไปฟังสัมภาษณ์กันหน่อยครับ
กลับมารับงานจบไปแล้วหนึ่งโปรเจกต์แล้วก็ตอนนี้ก็คือมารับ อีกโปรเจกต์หนึ่งก็คือโปรเจกต์ Zomvivor นะครับในการทำงานนะครับคือถ้าเรารู้สึกว่าเรายังตื่นเต้นอยู่ตลอดมันคือทรายที่ดีว่าเฮ้ยเรายังสนุกกับการทำงานอยู่ดีครับดีครับลูกสาวก็โตวันโตคืนนะครับได้เห็นพัฒนาการในทุกเดือนเนาะอีกไม่กี่วันก็จะครบ1 ขวบแล้วเร็วเหมือนกันเราก็รู้สึกว่า อย่าเร็วมากลูก <laughs> อย่าโตเร็วอะไรเงี้ยแต่เราก็รู้สึกว่าเราดีใจที่เราได้เลี้ยงเขาเองช่วยวิกกี้ดีกว่าวิกกี้ก็จะเลี้ยงเยอะมากเขาคือสีสันก็คือความสุขของพ่อแม่เนาะ
เริ่มห่วงลูกสาวยังคะ
มาก คือก็คุยกันตลอดนะครับพอเลี้ยงเขามาได้สักพักหนึ่งอ่ะเราก็รู้ว่า เนี่ยเขาคือหัวแก้วหัวแหวนเลยนะถ้าจะมีคนมันจะเป็นยังไงตอนนี้ก็คือเราก็โฟกัส เพราะเขายังเด็ก พอสักพักหนึ่งพอเราเห็นพัฒนาการว่าโอเคเขาเริ่มโตขึ้น เราเพราะตอนนี้มันเหนื่อยเหมือนกันก็คือนั่นแหละเราค่อยๆเป็นค่อยๆไป
เพราะว่าพี่เวียกับคุณวิกกี้เลี้ยงลูกด้วยตัวเองโดยพี่ภูมิไม่มีพี่เลี้ยงเลยนะฮะแล้วล่าสุดไปเจอน้องวิรินที่ตอนถ่ายนิวพาซ่าคุณผู้ชม
ครับผม อืม ครับ
น่ารักสดใสและไม่กลัวคนเลยนะไม่กลัวนิวหนวดอันนี้เซอร์ไพรส์มาก
เพราะปกติแล้ว
เด็กกลัวเด็กร้องไห้ใส่อันนี้อะแบบสดใสมากนะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยพี่เวียต้องมีอีกคนนะ
<laughs> ครับผม อื
ต้องไปต่อนะครับเฮียครับ
ม ครับ
ช่อง 7 HD TV เพื่อคุณ